เดี๋ยว คนที่ผูกแขนเดี๋ยวอย่างเดียว
ผู้เขียน
เดี๋ยวอันนี้ เปิดจังสี่ได้ เวลาถ้าเล็กหนึ่งก็ชี้ นี่ เดี๋ยวดนตรีต่อไปสิทำวัดเศร้า แปลเด้แล้วขึ้นตอนแรกๆที่บอกท่านแปลว่า โยโซ่จะมาท่านแปลจะข่าวพออลังสัมมาจึงแปล
โย
อ่ะเอาฟังนี้ก่อน
โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่เสียงไผ่กูบ่เนี่ย
ก็เรียกอาจารย์คือคือ
บ่
อะโตเยนะภะคะ
มวน สวดหลายๆคน
ครับ
วะตาธัมโม
นี่
สุป
สุป ฏิปัน
ฏิปันโน
คนที่ผูกแขนให้
ยัสสะภะคะวะโต
อ่าได้อยู่ใจ
สา วกสังโฆ
อ้าวบ่มีบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตั
เลยว่าได้เลยอาจารย์
มม
ฮะ
ยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
มาหอแล้วต้องเฮ็ด ผู้มีคนมาหา
อิ
เมสิ
เม หิสการเรหิยะถา
ยะถา ระอ้าว
ระหัง อา โรปิเตหิอภิโปชยามะ
อ้าวเขาจะผูกแขน
เจ้าคนนะว่าน่ะ
ส
อ่า
เจ้าคน
าธุโนภันเตภะคะวา
เสริมมงคล
สุจิระปารินิพุตโตป
อ่า
เจ้าคนเจ้าคน
ิ ปั
มาเจ้าคนหกคน
จฉิมาชนะต
หาหรือหก
หกคน
านุกัมปมานาสา อิเม
แรงยังดีอยู่นะดึงขาดปึ๊ดปึ๊ด
ส กา เรนุคตาปันนากา
ปันนา การภูเต
รภู เต
ปฏิคัน
ปฏิคันหาตุ อามากัง
อย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เนี่ยมาอีสานก็ประเพณีมาเจอหมอขวัญหมอนั่นด้วยกันก็เลย ผูกจะผูก ข้อมือข้อไม้ให้
ก็ต่อไป
สีสีมือนี่มือดี <laughs> สิริทิติ
ถ้าเป็น ทำในแนว
นี่เวลา
การปฏิบัติ
จะได้ฟังธรรมไปนั่ อ้าว
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เอาว่า อ่าผูก
กำเขา
การสำรวม
ง่ายมือขึ้น
อ่า
กำเขากำเขากัน
ด้วยกาย
นี่ประเพณีโยมเห็นอีสานนะเห็นไหม
วาจา
ท่าน
และก็ใจ
ขันยานมันยากก็ตัดออกเยอะลูกเด้อ
อ่า
ถ้าสามอย่างนี้ ไม่สำรวมเนี่ย ยังไม่ใช่
แต่จะถูกบังแต่จะบังขันลังจุมันพัน
ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม
ว่ามันยุ่งมันมันพอต้องมันจะมันพันติเตอจัตตโลธรรมวาติ
ด้วยอะไร เดินย่องย่องนี่สำรวมไหม
อายุวันโนสุขังพลังสุริ
เดินช้าช้าสำรวมไหม
อ่าไปเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
พูดช้าช้าสำรวมไหมคิดช้าช้าสำรวมไหม
คำเขา ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ที่ตัวใจเย็นมาแเด้อบุกเป็นใส่ผลมาผูกหัวกันอยู่
ยังตอบไม่ได้ แต่การปฏิบัติเนี่ย
ไปทำงานการใดก็ให้เจริญก้าวหน้า
คำว่าสำรวมกาย
นี่
รุ่งเรือง
นี่ประเพณีอีสานนะโยมนะ
ความเจ็บบ่ได้ความไข้ว่ามีให้ทุกข์ที่มันเสมอมันก็ไหม
เจอหมอขวัญด้วยดิ
ความเจ็บใจได้ความไข่ก็อย่าให้มีมีแต่ตกได้สิ่งรางวัลที่หนึ่ง
เรา
เอ
อ่า
ต้อง
อสาธุ
อ้าวมาเข้ามาเข้ามา
รักษา สติคอยระลึกอยู่
ครับ
ด้วยคำว่าศีล
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้
สีสีมือนี้มือดี
อายุสุขวังเสโยธรรมวันติเยตุ
เป็นวังสุข
อย่างนี้สำ
เ
ี
รวม
สรี อนุวันโนมาวันนวันให้จะมันพัน
ไม่ว่าใครก็ตามถ้า
อะอะไรดีก็รับ
จัตตาโรธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
รักษาศีลแล้ว คนนี้คือบุคคลที่สำรวมโดย
อ่า
อ่า
สร้างแก้วขึ้นสู่ห้องเลยผูกแขนแม่นละให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าไตกว่าไตไม่มาแถม
แต่ถ้าไม่รักษาศีล
นี่สำเร็จหน้าที่การงานเหตุหยังก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ไปทางไหนก็เลยไปยกยอทำงานทำการ อย่าได้เก็บได้ไข่อย่าโซ่
อ้าว
อ่า ต้องเขา เออผมใส่ผมมาเป็นหัวคนอยู่
ความดีที่เขาทำมาถึงเวลาก็
จัตโรธรรมวัสันติอายุวันโนสุขัง
ก็เจอกันบุญสัมพันธ์กัน
อัน
เนี่ยสู้มาทั้งชีวิต
ก็ยังคนนี้นะ
อ้าว โอ้ยยังเพิ่นต้องถือกล่องอยู่มือมือบ่ทันว่าง อ้าวอ้าวเขาตั้งใจทำอ้าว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 ฉลองศรัทธาศรัทธา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือกล่องบ่เป็นหยัง
อ่า อ่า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  ตั้งใจ อ่า ประเพณี
เด้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีให้อยู่ดีมีแห้ง หน้าที่การงานขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง สาธุ
อ่าอ่าอ่านั่งที่นี่ อ่านั่งเออนั่ง อ้าวที่นี่ก็ให้ครูว่าเปิด นี่เลขหนึ่งก็สวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์แลง
ครับ
นอกนี้เลขสามหอดสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง
จะนั่งเดินแบบไหนก็
เทศ เนี่ยสมมติว่าถ้าเขากดเลขสาม เนี่ยก็เทศ
คือหลัก
ถ้ากดเลขสิบก็หนึ่งกับศูนย์สองเถื่อกดเลขสิบเอ็ดก็หนึ่งหนึ่งถ้ากดหลักร้อยก็ต้องหนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามแล้วแต่แต่ว่าหมดที่สามแปดเจ็ดเด้อ
ต่อไป เราฟังธรรมกัน
ครับ
เนี่ย
ฟังธรรม
แต่มาเทศแนวภาวนาหลาย
ถ้าเป็น
ครับ
หัดพุทโธเด้อพุทโธอยู่บ่เนี่ย
ธรรมในแนว
หรือใช่อย่างพุทโธหรือบึงลมหายใจ
การปฏิบัติ
ดึงลมหายใจเอ็ดดูแนวเล็กๆน้อยๆไปมันบ่อันนั้นดอก
ก็ทำไว้อย่างน้อยก็อย่างไข้กว่าบ่ได้เฮ็ด
ครับ
พุทโธพุทโธไป
พุทโธพุทโธนะหันใจเข้าใจออกก็ว่าไป
เออ นี่แหละ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
เออแม่น ก็เฮียนนำครูบาอาจารย์น่ะเพิ่นพาว่าสวดมนต์ทุกคืน เฮ็ดเป็นประจำอยู่ดอกม่วนนี่
เอามอบให้เด้อ
สา
ไอ้พวกอันนี้ก็เสียบไฟพอเสียบแล้วก็ชาร์จไปในตัวได้นี่
ธุ วัด วัดวัดอย่างนั้นพออาจวัดแสงธรรมบ่เหมือน
พระ วัดพระพุทธแสงธรรม
พุทธแสงธรรม
นี่เด้อให้ให้ละ
อยู่ไสอยู่ไสวะอาจารย์
สระบุรี
โอ
นี่นี่ให้ให้เบิ่งนี่ก่อนเสียบปลั๊กไฟปั๊บเสียบแล้วก็ชาร์จไปในตัว
้ ครับ
เวลาชาร์จเต็มแล้วเขาถอดปลั๊กก็ฟังได้
ครับ
นะบ่ต้องไปซื้อถ่านนะมันมีถ่านแห้งอยู่ในตัวเด้อ เอาเก็บรีโมทไปเด้อเวลาเลขหนึ่งสวดมนต์เลขสองสวดมนต์ อ่าติดไปเลยเด้อ นะเออญาติโยม
โอ้ย
เอาเอาอย่าให้พังนะ
วนพังดอก
วันที่สิบเจ็ด นะกุมภาที่จะมาถึงในเดือนนะ เก้าโมงเช้าเราก็เดินรอบโบสถ์นะใครที่จะบวชพระก็รีบสมัครท่องขานนาคนะให้เรียบร้อยแล้วก็มาฝึกที่วัดก่อนสิบเจ็ดกุมภาปีหกสิบเจ็ดที่จะมาถึงแล้ววันที่สิบหกวันศุกร์ สี่โมงเย็นก็จะปลงผมนาค นะใครที่จะบวช ที่ไม่มีกำลังที่เป็นเจ้าภาพเองทางวัดก็มีเจ้าภาพศรัทธารับให้นะ ก็ให้ญาติโยม ได้รับทราบใครจะบวชรีบสมัครส่วนวันนี้เจอพ่อใหญ่ จะแปดสิบแล้วก็ยัง สมองความจำยังดีอยู่ ชีวิตที่สู้มาทั้งหมด ก็ทำไปก็มาปลูกบ้านหลังหนึ่งเงินทองก็หมด ก็ให้ลูกหลานอยู่และตัวเองก็มาอยู่บ้านแม่ที่คือหลังที่อาตมานั่งอยู่ ก็ใช้ชีวิตโดยลำพังอย่างมากก็เที่ยวไปเที่ยวมาแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็คืออาศัย ลูกหลานให้เดือนละห้าร้อย
ครับ
นอกนี้ก็อาศัยคนชราอีกเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แล้วก็อยู่ด้วยชีวิตบางครั้งก็ไปไปสู่ขวัญ
สู่ขวัญ
ได้ค่าคายอยู่ห้าบาทตามตามครูอาจารย์สั่งสอนส่วนใครจะสมนาคุณอะไรก็ใส่ต่างหาก
ตามตาม
มา
ตามอัธยาศัย
ถ้า แต่ว่าแต่ว่ามันก็ก็ไม่ใช่มีมีบ่อยนะก็เป็นครั้งคราวแล้วก็มีหมอทำหลายคนด้วย
ครับ
ได้อายุก็มากแล้วนะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
นั่นแหละเอาละก็สมควร ก็เดี๋ยว ข้าว เออเอาเอาข้าวให้โยมแล้วกันเอาข้าวกับมาม่าเผื่อไข่ ไปไปเอามาไปเอาเสื้อผ้าด้วย เอาข้าวมาสักสี่ลูกกันนะสี่ลูก สี่ลูกแล้วกับข้าวเดี๋ยววางไว้นี่ เออแล้วเดี๋ยวรองเท้ามาด้วย ก็ ตอนนี้เดี๋ยวอาตมาถามโยม นะ ชีวิตที่โยมเกิดจนถึงวันนี้นะ โยมเห็นอะไรบ้างสัจธรรมชีวิต
นะพบหลายเด้อพบหลาย ความจริงความเท็จพอเบิด
อื
จังว่าตัดสินใจแล้วเนี่ยพระทานเอ้ยผมมัน เฮ็ดจังไดก็เป็นหน้าที่ของสุดท้ายขอแต่ทำบุญสร้างความงามความดี ผมก็เรื่องเราว่ากินยาบ่ถูกผมละที่โดนแล้ว เออผมได้บอกลูกหลานอยู่มือพ่อสะอาดเด้อ หนึ่งบ่ได้ไปหาหลักเขา สองตีนบ่ไปหาตีผาทำไผบ่มีเรื่องมีราวทางกฎหมายเรื่องปากนั่นผมว่าผมสกปรกอยู่ เป็นหยังขันเห็นเขาเฮ็ดผิดผมอยากบอกเขาแต่ผลลัพธ์เลยผมออกมานั่นคือเขาสร้างเลยกันไปสอนเขาบอกเขานั่น ผิด ตัวนี้
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นสั่งมันแต่ว่า เฮาเข้าใจอย่างใดว่าชีวิตเกิดมาครั้งหนึ่ง สิ่งที่มีสาระที่เป็นแก่นสารที่จะติดตัวไปเรา ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่โยมพอจะเข้าใจ
กะเฮ็ดน้ำบัดน้ำว่านเนี่ยกินทานนี่แหละ
อืม
ใส่บาตร